ตอนนี้นะครับอ่ะโอเคครับขออนุญาตครับ
ให้ถ่ายรูปกันอย่างแน่นอนกับบอลลูนยักษ์ของเราอันนี้นะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันว่านะคะ ผู้บริหารของเรานะคะคงตื่นเต้นอย่างมากเลยนะคะ ที่ขึ้นไปอยู่บนบอลลูนยักษ์ของเราอันนี้นะคะ ได้ชมในส่วนของบรรยากาศนะคะ ที่เรียกได้ว่าลอยอยู่เหนือกรุงเทพของเรานั่นเองค่ะ กับวิว สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ
เราไปกลับกันนะครับ